สัญญาลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายว่าจนแล้วดีมีความรอ้อง ่าเพื่อปีดวงแก้วเท็มมิตอยากเพิ่งรุยายยงจริงเจ้าองราชาถ้าใครผ่ามาตะวายพระองค์ได้พูนนัน้นจะได้เตงอัดกาแฟยิ่งดัชนีแห่งนาครกลาลเวกอดวงแก้วนี่ก็องราชาครับอยากมันแยงขิงไปดอกทุกซอด,ดบอาบยาปิดไปกันไม่รู้เป็นตายใดดีอย่างไงนองเืยไรชนละที่กับมท้ายนากับปีแก้วปีทองสาบข้าวเหลวบอกโตโตไปกันครับปีไปแจวตรงสังเหลาไปบัญจารูแ้วนู่น เราจำได้ว่าดวงแก้วนี้ปกจากในป่าป่าหมากฟากเมไว้ชาวบ้านว่าน,นี่คือดวงแก้วเทวินิมิตแต่ไม่รู้เลยว่าข้องราชาถ้าเมยังเก็บไว้ป่าตะว้พร,ร่องโรตรงใดเตงาัดกับฝ่ายยิ่งพี่แก้วพีทองถ้ามาดีคนมวงไม่เกลวเพราะไม่ตามไปบานนักรับเพราะยังไปท่าเมยเรื่องดวงแกว้วปีกลับเพราะไปบานคนซาบข้าวแกโยตาแลวรีพากาาม่ประเดี๋ยวใจกลับมาบ้าน เรียกมาแลงอ้อแม่จาลูกมาเลว ว่าพื้นลุกอตั้งแต่นี้ต่อไปครบครบัวเราสบายเมยครับอืมพุมทำดีเชื่อเลี้ยวเมอทำดีได้ดีอ่าฐานวางมาประกาศว่าโดแกวเทมิมิตอยากผึ่นครุย,ยายงจริงจะองราชาแห่งนครกาะละเวกทักใครป่าตะวัวนโรดได้พุ่นเลยจะได้แต่งงานกับฝ่ายยิ่งดวงแกวนี้พมผ่ามาควักเมไว้ลยโอ้นี่ก็อองราชาชายอยากมันยิงจริงมาตกอ,อยู่กลางฟ้ามันตุกซรอดอาบยาปิด ถ้าใครพาไปาไว้พระองค์มึงใดเป็นย้อยลูกครับแม่แม่โอ้ยแม่ยังเก็บไว้ลูกก็ดวงแก้วมึงต้องไดแต่งงานกับฝ่ายยิ่งนี่แหลวะว่าต่ำดีได้ดีต่ำจัวได้จัวกันไดใครขอ้อผู้ข้อได้รับแม่อ้อมแก้มเดียกคนมึงหนังบัลลังแม่ไม่บังอาจจะไดเข้ากล <c oughs> ายไอ้พ้นใดแต่งงานกับฝ่ายยิ่งพมเป็นย้อยต่อไปแมผพจะพาแม่ไปอยู่ในวังนามลึกไม้อะลู ราชาวังกลับไม่ใช่หวยต่อไปเมตตกผูรราชทรัพนะครับตงเรียกพ้นเสด็จหลูกเลยกพ้นจะเรียกเมว่าเสด็จเมเสด็จลูกพระราชาปากอะปากนี้พระโอด์บุกพระนาดศึกประเดตตาปราเสียนหัวปราพัยปราพัยล่มโอปราพัยดกัวยามปราพัยยามไม่ใช่ลูก เออแล้วฟันนะ่ะฟันนี่ปลาทน้นปลาท้นเลยกล้องแม่ฮักมดเดล้วอ่ะลูกเรื่อแกมึงเกียวไอ้นี่องคาชาตเมื่อวานมึงขึ้นมากไอแม่หมดแดงคอบรูดลงองคาชาตปาลาลชาเลเนมาอะ่ะลูกไม่แม่สเสด็จแมวุ้งเข้าเลยยังไม่ได้ตรงปลาวุ้งตีเสีเข้าไปเล่นในปราราชาครวัดเสด็จสารานมดเล็วไปตรงปลายืมเลือดเปือนก็ยืมไม่ได้ปลายืมไล่วนดเร็ว เล้วปลาทูที่ผมซื้อมากูตั้งลืมไว้ล่งตูแมวตรงปลาซาเว้ยหมดแล้วลูกหิ้นา้ไม้อะลูกเหี้ยมาเน่อยเน่เดี๋ยวแมวเอาไปเอาน้ไม้าตรงปลาดื้ออืมไอ้ไรแม่ตรงปลาตัดเลยเนอย่างขั้นอยู่น้วยบันบูบีบางเบลขั้นนี้มันไม่ขู่ควรกับปลาโอ๊ตปลราาชากูควัดถุม่มานา้มใเลยอ่ะทีนี้ นุยกับเสด็จขั้นทรงปลาเพเลเปลวเมเปวดวงแก้วมาเลโ่โกนหายเอ,อี่ทำดีได้ดีทำชัวได้ชวัวกำได้ไกลคอผู้กอได้รับต่อเจ้า,าข้าววังโอ้โหน้องพี่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงหรือเนี่ยพี่รู้ได้ในชาวบ้านคนเล่าลือกันว่าดวงแก้วนำโชคลาบบรรุครอบครัวของเรา พีจะต้องมีตำแน่งอยู่ในวังกันปนัญหาเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันแกรู้ทศพิราาจะทำไหมไม่ค่อยรู้เร่องปีความรู้ตำโตยราชาสับผูดเป็นเล็กๆหน่อยๆและจะไปเป็นราชาได้ไงเดี๋ยวไปพูดผิดดถุกๆโดนขก็อามินประมาทไปกันใหญ่อะมีข้องนี้จะไม่มีโอกาสไม่เป็นไรพี่จะชะลาเวลามีข้าก็พี่นำโดแก้วไปถวายต่อพระองค์ให้อย่าให้ โบราณวายามีพี่ป้อนตอนเด็กอยางเด็กฟื้นจนนี้มีเงินก็นับว่าน้องมีโตก็อนนับว่าปีไม่มีม่ามูมีมันไม่พัดเละน้องไม่มีความรู้อ่ะแม่ปีช้าวันปีครับเออพี่พาดววแก้ไปถวายพรองให้ก่อนเล็กแกกลับมาโศราชาับไอ้น้องขับไปแล้วลาก่อนถ้ามันไม่ครับอ่ะลูกถ้าไม่ครับก่อยตามข้าวว่างแม่ไอ้ มาชวนโลบกินข้าวเลยขึ้นโคนโยกอยู่เรือนเปอนไม่ร่ยได้แก้วะปั้นพรื้อมาไม่บอกเมื่อไม่ไก่รัวหลูกคุยได้เป็นเจ้าเมืองดวงแก้วตีมัดพบบัตรในป้าก็องราชาถาหารวังมาประกาศเคยพาตาะว้รปลงจะได้แต่งานกับฝ่ายยิ่งนี้จริงกับปีตองอดอกแก้ดดแต่งานกับเจ้ายิ่งว้า เมื่อได้ยินไหมายแก้วไอ้ไรก็ว่านลงจะได้เต็งฮัทกับกวายิงว่าปลื้ก็ห่วยปลิดนี่ไม่มีได้ยินเลยเขี้ามั่งเลยตาขี้อ้วนวันคนรผ่ายลักกกยจับโต๊กยิงสอยไอ้ตองเมิดเบิดตายทุบบานกูยํำกอกไก่ก็ไ่แกวะโูเมียโผเมียกว่าโผท่ามดังจนเจ้าข้องบานเติ่นดมาเปิดควายไอ้เละหาเหลือก็ตาเดินโผเมียวะ วิ่งนั่นเกตายต้กูจนเศร้าหวแหกเย็บที่มาเข้มกูไปเกลี้ยแลว้วเชว่าเศร้าไม่เอาเรืองวะนอกจะได้เป็นเจ้าเมืองนี่เออเอ้ยแล้ววันเตงานี่ปี้องใบเพราะใจปี้องนี่เป็นเผื่อเจา้าเบาว้าฮ <c oughs> ถ้าตาที่ไงกูเป็นเผื่อเบาแตงตวัวเพือเกลเผื่อเบาตรงเกาจุดเอาแบบไหนจุดมีช่องแอบ,องบบแบบติดเอกับแบบธรรมาดา ถึงง่าเจ้าเก่งได้ดาน้าโูงพยาบาลทรงย่อยเลยยังแบบติดเน่กลวยตัวเก้อลายเตยเต็มควยเล็บกันใจยโยใจยโยเอ๊ะถึงจุดนั้นก็ครับตัวโดยอกรับตัวพ่อะเซ็ตเลยปีจะมารู้ไหมนงนายเป็นย่อยครูต่อไปเป็นนายกพี่ทองต้องได้เป็นนายกเออยอทองเป็นนายกต่อไปนี้เด็กหลังขี้ดายกเพอ มึงลักให้ดีลักขี้ดายกใหญ่ถูกรังไขนะกูสั่งปลดสลเสล้วเฮียคิดไม่ทําไมยอดทองเป็นนายกใหญ่ข้อใจเรื่องอะไรถามตอบได้นายกครับอู้วะาเกิดผมกานเป็นเด็กเลหลวอ่ะทำไมครับสานจังหวัดปากใต้เมืองไทยดีก็ชอบวางระเบิดและถือว่าทาไมระเบิดอ่ะดีไม่ดีบัทุกใส่พุงวางเสียเฮียปัญหารถติดแก้ได้หรือครับควยแดงโถดออกสิ ให้ยังเหลือแต่ควายเขียวรถวิ่งสบายพรวดพลาดพรวดพลาดใครมาถึงสี่แยกก่อนไปก่อนโชคดีถ้ามาถึงสี่แยกพร้อมกันละครับวัดดวงกันเลยชนกันตายกันเสันแล้วไม่ใช่กูนี่เร็วนุกเนี่ยไอ้จะคบกนช่างยศุงกงึ้นมาสองขวดเออยิน้นแคบเลยเปิดดุดตอกปิดดุ่ไอเออ กีซักเลแก้วกีซังสิโอ้ไมคกูเล่าเบียร์มาเคกินกูใช้เส้นเส้นเส้่เส้นกินซาดรวดไปตัดสูบี้กูอะกูอยากกับมึงอยากกินกูไม่เคยซื้อกูกขนานว่าได้ออยแล้วกูโซตันกินแต่น้ำเนื้อไหวมึงเนี่ยแกเปี็นเนื้อแก่เก็บเราไปดนเรือนมันยกขึ้นเราเบียร์เด้งเด้งโอ้เส้นโดนรับช่ย เด็ดผมไม่พึ่งแกจวดโกสักทีตกใจโู้โเละเมียอยู่บ้านลงอีตายแล้วเมาเล็กไม่ได้เละเรื่องกูกูเตือนเผอวังดีเรื่องมึงเดี๋ยววาก็รัดมึงไปเลยก็สัตว์มึงว่าแอกล่ะเรื่องกูกูแล้วเลยตกป่าไปห้าม,มอ่อเรือเร่องมึงว่าแอกไม่ปรีจะก็ยิงมึงตายเรือเร่องกูเแล้วเมียมึงไม่ได้กลัวเรื่องมึงออกไเฮ้อ เรามารู้ไหมกูได้เป็นนายกในทีนี้แหละนงตาคุณลุงเลยลุงซอสร้องขันขวบพระช่างโยศกันชังโยศอยู่กระทรวงได้อยู่กระทรวงต่างประเทศฮัลประมันนั่งจบนะงงองานเมื่อไกันเละเมียกูตู่เช็คตลอดเมื่อไกันเละเสื้อสีดีพลัดรอดพี่ว้ตาชังโยศไอ่ผมเมียตู่ก้าวกรเปิดขอะดลาทำมา ได้พุ่นได้พุ่นได้พุ่นเออแน่นอนตีทุดกว่าป้าทางใจโยดนี่มันเป็นคุลเกว,ว่าน่ารักเดี๋ยวมึงเล่าตัดใส่คลายกันกนะคับครูลุงพุ่งเมื่อกนกันโยออนั่นใจมักห้อยเบียมปปบมาทิพงหนุ่เบือก็ประคุณมกักขาดใจดีจริงใจดีจริงเออฮึปากขึ้นแล้วเออข้อตุ้ดกับข้อตุ้ดโอ้ยโหลุมลังแกวหลุมลังคลานกูโอ้ยรากเอ,อ,อ,กอกเกอโค้งน้ำ เกดไม่รักใส่เครือกูเล็วไอ้ปีิมาเ้ยพอ้รักถึงเด็กเจ็ดป้าก็เรียบร้อยก็เลยดัวเก้วี่ตัวชา้าก้าวังพ้ไม่นึกเลยว่าเป็นข้อมีขาไม่แลวขณะที่กูนังดีใจยู่วจนเละเตียกับรุ่นปีมันมาถ้าว่าน้องมันรู้จะทําจะปิดจะทดไหมก็ว่าทดด้ะผิดหรจะทำก็กูทู่กัได้แต่ว่าทู่โต้โต้ ทีนี้เจ้าละที่ไม่โรกายขับรุนละชาพาดวงแก้วไปถวายตรงราชาสามหมดอยากระเบิดรถละชาทับไม่นองมันนี่ไอ้ขับรุนเราดวงแก้วไปแล้วขับปีทองเมย์เฮ้ยขอดูยาดกับขวดเปลาปีทองกระดาบใบความโกรธสติควัดเร็วกาโร่ควัดขวดเร็วเออชาติโบกี้ดำปีเกลูกมาดูบ้านชาดโปล่อย อัานดวงแก้วไอ้คำรุ่นพาไปมึงคิดเอาไว้จนละทีได้แต่งงานกับฝ่ายหญิงเออมาดีไรไม่กูแรงมา,มา,มากเลยเก็บขอกูครับเหมือตะกงมาตา,า,า,าพูดโอโอเออเล,ขขยยอขอล่ข้างใหญ่ไว้ในอ๋อขี้เยาในอ๋อกันแหละเดี๋ยวขี้กลางบ้านมู่กินขี้บุยติดมู่เออเดี๋ยวนี้ไปในบุโรไปต้นไทรวะสวนอาหารต้นไทร ไปรัตน,นากันเหรอ,อมังกรกันมามังกรเออจังยอดกันบัเราวนุกเดินนาเออหนองเม็กคันเม็กไปเม็กเม็กเม็กคันหนองเบาคูอันอน,น,อนี้อวุ่นโถดามาเสื้อคลุมเลยเม็กเออพึ่งแต่งงานเสวกว่าได้เมียครูฮาฮ่าฮได้ไกลก็เมียเมียเมียเป็นครูฮฮ่เออไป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  วันนี้เพิ่งเปิดกล้วยเล็บช่วยสร้างปราภูมิโอ้อนั่นเลยไม่ต้องโรงงานคงกว่าป่ะชาร์จช่วยเรือเอดเด็กเซื้อไอ้ยะฮัลโหอมากีา่วะเอสวัสดีละาคาละคาละคาเกิดไ้ไม่ใช่ราคาละคาละค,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 คาโอ้ซ้ำกุ๊กเลยนกเท่านี้นะไอ้ยะ ออนี่ร้านพิษป่าได้หนองประมาณตีสองค่ะปีเคได้ไม่ทราบชื่อดทองหนองพอปีตองใจทั้งนี้หนองขาดพนังงานเิื์ฟค่ะเนออียผมยู่มันเหมียเจ้าเปลิวนะเออกลางวันตะมาดำเปือแต่กลางคืน,น้นมาอะไรได้หนอกไหวตะมาดำเปือเมื่อผีเทียวมึงนี่แก้วตะมาดำเปือเออไปเปลี่ยนเบือง,ง่าเขาแต่ว,ว่าลังคาเบืองปลิวเก็บเปดเขาจางก,กูขึ้นลังคา นองอยู่พระเนกน้อยพระเนกทะเบียนบ้านกระชีกหนุญาตกันเคยเล่นไปโจดไปตรงนี้นองชีกหนุญาตได้ปีอยู่ในไม่ทราบออผีเข้าเบน้นทำเลยขึ้นพึ่งขึ้นพึง่งเผาพึพ่งเอาหนามพึง่งไข่พอท้าไว้วิจาขึ้นพึง่งพอท้าววาล้าเนอเวลาไปเผาพึพ่งเละย,ยาบูบาของคอนตกจากบ้านวันนั้นเละย,ยาไปเผาพึพ่งตกเข้าโรงพยาบาลปีใชยออกเศษสีรุน ที่ทรุ่นพูนพ,พึ่งควยไม่ตึงพึ่งใจปลัดเกียร์แบบนามพึ่งแต่ควดซ้ำโรยหนอเออรายได้ดีตอนนี้ไปเพ่าไม่ได้ซ้ำเดือนเหลวนายจับกว็วาตไม่ข้อหนุญาตข็สะวดผันพึ่งและใช้ไม่ข้อหนุญาตข้อเลวก็ไม่ค่อยง่ายวุ้นกับนองดาปีขึ้นพึ่งนองชีกหนุญาตได้เพราะนองอยู่บนนนำปื้อปนเอกชีกหนุญาตหาตกลง แต่นองชี้อย่างเดียวหนขึ้นไม่โลดขี <c oughs> ้ตังไว้ตากูขึ้นขันขวาป้าออออตอองลงปีขึ้นนองชี้นมเบงกันปลื้นมนำได้คนชีนะ้แกน้องแล้วคนขึ้นได้ไรอ่ะคนขึ้นได้รังลบบ้านเลยแล้วไม่ได้นาม,มังเออได้นาม,มังกะติดอยตามรังลวกเลี้ยกลวกเลี้ยก <c oughs> ไปบอกแาอรัานมานี บอกว่าเท่าแกมาคือบอกว่าเต่าแกจากบริษัทไปสานเมืองทองมาเป๊บเดียวค่ะอสวัสดีค่ะคิดถึงกันนานเลยนะไม่มานั่งพี่ยอดมากับใครเลยจ้า เฮ้ยมีความสุขมากเลยคนหลังเชื่ twins, ออ, eras, อะไรออหนึ่งคำขับสิบล้อคำขับสิบล้อร้านปิดปาใดตยตีหนึ่งนะคะเฮ้ยสวยมากเลยอาหารอร่อยนะพี่นะอ่านทะเลเพียบเลยอ่านทะเลหรือแกางค่ะน้องค่ะเอาเรือดำน้ำปัดเป็ดมาจากที่นี ถามกิงน่ยคนหลังนั้นใครถามกิงนะโอพามาพามาเชื่ออะไรอะพี่<อ>มงเรยะครับ<ม>พี่คนไทยพี่คนไทยเดี๋ยวโชว์สักเพลงนะได้เลยมีคาราโอเกะด้วยชอบมากเนชอบน้องสิชอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้าเหมือนตู้เย็นเลยมีช่องใส่ไข่ด้วยเย็นกว่าตู้เย็น รู้ได้ไงขนาดของพี่ยังไม่ได้แช่แข็งแล้วนี่พาะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์สักเพลงน้องชอบเพลงไหมพี่ลุมพรนนะ่ะได้ไหมโอ้ยคนดนตรีขึ้นอนะใครแกลมมี่โ,ยโอยออกไปรบการตูนตือไมโคูโฟนเลยดังฮลัมบารลัมบา,ารารีลิรรุยรุยรุยเห็นไหมบอกบุวีบูวีไอ้บ้าเอาโชว์สักเพลงนะพี่นะ เออหมอปีเส้นสัดเพลงปีดองครับรอสายไกลสั่งมือตบมือหน่อยทีครับรอสายไกลสั่งมาครับขอบคุณครับเมาเข้าปากไม่ได้เล็ก จ้งกับนายคุยกันครังได้ลงท้ายด้วยงานขอใจเติมฟันจนเป็นนิสัยแอบเก็บเธอเป็นแรงใจตั้งแต่คราวเราเลกเบิกกัน,อนขอฟังสิ่งที่วางยายสเาเบือทีใจทุกวันอยาก บุคคลทางัานที่เธอสื่อสารด้วยใจคิดถึงใช่ไหมถึงได้ตทรมาเมื่อนี้โปรดช่วยตอบทีกดเันนี้น,นี้ด้วยเหตุผลใด,ดเพราะคำสั่งงานหรือโทรมาตัน้ดยคำสัง่งใจเรื่องงานฝากข้อความได้ รีบงังสายตาใจสัตว์มาอยากได้ยินเสียงสักเสียงห่วงใจถูกเธอถามว่าได้ไหมหนักแค่ไหนใจพ่ออาชา